เพื่อประโยชน์ส่วนรวม เบื่อทะเลาะทำร้าย เหลือน้ำตาเสียใจ เชื่อความรักยังมี อยู่เฉยๆเท้าคงช้าสักวัน ไม่ต้องการเป็นภาระของใครสักคน เก็บทนวิชาไม่ไหว อยากออกไป ตามดังฝัน จะออกไป เพื่อกลับมา มุ่งมองที่วางเส้นทางอยู่ในใจ ไกลไกลแค่ไหนก้าวไป ให้ก้าวหน้า ฟ้าเป็นแค่ฟ้าสุดล่าเท้าเดินมา แล้วถ้าคำนี้ตั้งที่ประสบการณ์